นี้ของสองคนชอบไหม
สนุกไหมคะ
สนุกไหม อยากดูอีกไหม
แต่ฉันไม่ให้ดูแล้ว
เดี๋ยวไปว่า
อ่ะอย่างนี้เรามาให้ทั้งสองคนทักทายเพื่อนๆชาวพระรามเก้าอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
อยากเป็นทางการเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมอ่ะพี่ให้น้องมาปันก่อนพี่หายใจแป๊บนึงนะฮะ
ขอหายใจนิดนึง
ค่ะก็พวกเรานะคะก็เป็นตัวแทนของค่าย Crushes ค่ะก็มาร้องเพลงสักนิดวันนี้อยู่ในอัลบั้ม Crushes Reform ค่ะเป็นซิงเกิลแรกที่ได้ปล่อยออกไปใช่ก็เป็นการนำเพลงของพี่ทาทายังมา
ครับผม ครับผม
cover ใหม่ค่ะ
ค่ะ
ขอบมากเลยครับ
พี่ฮันเหรอคะ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยฮะ
หายเหนื่อยหรือยังคะ
พูดจบแล้วครับโอเคครับโอเคก็เอาเป็นว่าน้องปันพูดไปถึงเรื่องของเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ยังไงวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนแล้วกัน ก็ได้ข่าวว่าน้องที่ชนะในวันนี้
ครับ
น้องที่ชนะในการแข่งครั้งนี้เนี่ยจะได้ไปร่วมงานอยู่ใน MV ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็พวกเราก็จะทำ MV ใหม่นะคะ เป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาเป็นแบบว่า Dance Battle
Dance Battle
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น MV เพลงสักนิดเนี่ยแหละ ซึ่งจะมีน้องๆที่ชนะเนี่ยเข้ามาอยู่ใน MV ด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ใช่เลย
นี่ไงตื่นเต้นเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆหนึ่งในทีมที่แบบว่าแข่งขันรอบนี้ด้วยนะฮะจะได้ไปร่วมงานทั้งคู่เลยนะ
จะได้มาเป็นร่วมงานกับเราสองคนแน่นอนทีนี้ถามถึงโปรเจกต์
ใช่ครับผม
Reform เพิ่มนิดนึงละกันของท่าน นอกจากเพลงสักนิดแล้วยังมีเพลงอะไรในโปรเจกต์นี้อีกไหมคะ
ในโปรเจกต์นี้นะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่จะมากันเป็นคู่แล้วก็คู่ละหนึ่งเพลงครับผมอย่างผมก็จะได้ร่วมกับน้องปันปันได้มา
โอเค
featuring กับน้องปันปันแล้วก็จะมีคนอื่นๆนะเยอะแยะมากมายอย่างถ้าเป็นทางเดอะสตาร์มาจะมีรถแล้วก็แก้มครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหแล้วคนอื่นนะฮะมีใครอีกมีใครอีกในโปรเจกต์นี้
ค่ะก็จะมีลิปดานะคะ มีโจ๊กโซคู
โอ้ ครับ
ค่ะ
มีซูเปอร์คลาสเซสค่ะ แล้วก็มีอีกมีเยอะมาก
โอ้ยหลากหลายศิลปินหลากหลายแนวเลย
เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่รวบรวมเอาศิลปินในแต่ละสไตล์นะครับมารวมกันในอัลบั้มนี้ในโปรเจกต์นี้นะครับและอยากจะบอกว่า
ใช่ อย่างคู่นี้ก็เป็นขาแดน
ใช่แล้วคืออยากจะบอกว่าศิลปินที่มาร่วมในโปรเจกต์นี้แต่ละคนเนี่ยอาจจะเห็นการร้องหรือว่าการเต้นในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้
ใช่แล้วนะคะเมื่อกี้พี่ฮั่นฝากกำลังใจถึงน้องๆแล้ว
นะ
ให้น้องปันปันฝากอะไรถึงน้องๆที่มาแข่งขันวันนี้นิดนึงแล้วกันค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆทุกทีมเลยนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าทุกคนเนี่ยรักการเต้นเนี่ยยังไงเนี่ยการเต้นมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ยังไงมันก็ต้องออกมาดีแล้วก็แบบประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับ
นี่เลย
สุดยอดเลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ไปพักผ่อนหน่อยดีกว่านะครับขอส่งปรบมือให้กับปันปันไฟฟ้าและฮั่นอิสริยา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับนะครับ
ขอบคุณนะคะ นี่มีของขวัญมาให้ด้วยนี่เลยเดี๋ยวทั้งสองท่านพักผ่อนด้านข้างเวทีเดี๋ยวจะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ของให้ นะฮะ โอเค ใช่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เป็นการระเบิดฟลอร์ที่อลังการงานสร้าง
อลังมากๆเลยจริงๆยังไงฝาก